เข้าใจคิดนะ แฟนละครแซว หลังคุณหญิงการะเกด แม่หญิงแพรจีนเข้าฉากด้วยกัน ทำแฟนๆอดแซวไม่ได้เลยล่ะค่ะ หลังนางเอกสาว เบลล่า ราณี และน้ำฟ้า ธัญญภัสร์ ภัทรธีรชัยเจริญ ได้มาเข้าฉากในละครพรหมลิขิตทางช่อง 3 ด้วยกัน ในบทบาทของคุณหญิงการะเกด และแม่หญิงแพรจีน หลังแม่ของแม่หญิงแพรจีนส่งให้มาเรียนทำอาหารกับคุณหญิงการะเกด เพื่อหวังเป็นทองแผ่นเดียวกัน เพราะสองสาว เบลล่าน้ำฟ้า เคยร่วมงานกันมาแล้วในละครเรื่องดังอย่างกงกรรม ในบทของซ้อเรนูและบุญปลูก งานนี้แฟนละครจึงออกมาโพสต์แซวเลยว่า อดีตของซ้อเรนูกับบุญปลูก แฮชแท็กพรหมลิขิต EP 10 พี่ทิชากับน้องดาราด้วยจ้า แม่ลูกผูกจิต ทุกชาติไป ฮ่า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  แล้วเราจำบุญปลูกไม่ได้เลย สวยขึ้นมาก ทำเอาแฟนๆแซวลั่นเลยล่ะค่ะว่า สองคนนี้จะตามกันไปทุกภาค ทุกชาติเลยหรอ และไม่ใช่แค่กงกรรมเท่านั้นด้วย แต่ยังเคยร่วมงานกันอีกในละครให้รักพิพากษา แหม ก็ต้องยอมรับเลยว่าสองสาวนั้นดวงสมพงษ์กันสุดๆ เพราะมีโอกาสร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้ว แต่เรื่องนี้จะได้เป็นลูกสะใภ้สมใจอยากไหม ก็ต้องรอติดตามกัน